สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจารุวรรณ สุขฤกษ์ค่ะ เป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู โรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี 2 กลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ ดิฉันจะมานำเสนอโปสเตอร์สื่อการสอน ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนวิชาภูมิศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ สื่อการสอนของดิฉันนะคะ ก็มีชื่อว่าเกมแฟนพันธุ์แท้เอเชียค่ะ เนื่องจากการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้นะคะ เป็นการเรียนแบบออนไลน์ค่ะ ดิฉันเนี่ยก็เลยได้สร้างสื่อการสอนนะคะ ที่ดึงดูดนักเรียนนะคะ และไม่ทำให้การเรียนออนไลน์ในครั้งนี้เนี่ยรู้สึกน่าเบื่อค่ะ วัตถุประสงค์ของสื่อการสอนนะคะ ก็เพื่อให้นักเรียนมีความเข้าใจลักษณะเด่นของภูมิภาคในทวีปเอเชียมากยิ่งขึ้นค่ะ และก็เพื่อเพิ่มความสนใจให้กับนักเรียนในการเรียนวิชาภูมิศาสตร์มากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการใช้สื่อกันนะคะ ครูจะมีการแบ่งกลุ่มนักเรียนค่ะ กลุ่มละ 6 คน จากนั้นให้ตัวแทนแต่ละกลุ่มนะคะ เลือกเปิดแผ่นป้ายกลุ่มละ 1 แผ่นค่ะ หากกลุ่มไหนรู้คำตอบนะคะ ให้ใช้วิธีการยกมือตอบและเปิดไมค์ตอบค่ะ หรือจะเป็นการพิมพ์คำตอบลงในช่องข้อความนะคะ และให้อธิบายลักษณะสำคัญของภาพนั้นค่ะ หากตอบถูกนะคะ สมาชิกในกลุ่มจะได้รับคะแนนพิเศษเพิ่มค่ะ แต่ถ้าหากตอบผิดนะคะ ก็ให้กลุ่มต่อไปนะคะ เปิดแผ่นป้ายและร่วมตอบแผ่นป้ายกันจนกว่าจะมีกลุ่มใดตอบถูกค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูภาพบรรยากาศในการเรียนการสอนในครั้งนี้นะคะ จะเห็นได้ว่านักเรียนนะคะ มีทั้งเปิดกล้องเปิดไมค์นะคะ และพิมพ์คำตอบลงในช่องกล่องข้อความค่ะ นักเรียนให้ความร่วมมือในการใช้สื่อครั้งนี้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ผลของการใช้สื่อนะคะทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถวิเคราะห์ลักษณะสำคัญของภูมิภาคในทวีปเอเชีย จากภาพที่ครูกำหนดได้ค่ะ และนักเรียนนะคะ สนุกกับเกมและมีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ